บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว ครับสวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้า ตามแบบของช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องซักผ้า ยี่ห้อ ซัมซุง นะ ซัมซุง รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร ซัมซุงนะเครื่องซักผ้ารุ่น ดับเบิลยู เอ แปดห้า เจ ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอส นะ ขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัมนะ ขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัม โอเคนะ อาการนะเจ้าของบอกว่า ไม่ซักนะ ไฟขึ้นแต่ไม่ซัก นะโอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบอาการกันนะ ว่าอาการไฟขึ้นไม่ซักจะเป็นยังไงนะโอเคนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ อ้าวเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วนี่ power อ่ะลองกด power เถอะ อ้าวไฟโชว์นะกิ้งกล่องกิ้งกล่องนะ ไฟโชว์ไฟโชว์นะไฟขึ้นไฟขึ้น กดสตาร์ทเถอะนะกดสตาร์ท อืม อืมขึ้น dc นะขึ้น dc กิ้งกล่องกิ้งกล่องนะ กิ้งกล่องกิ้งกล่องขึ้น dc กระพริบนะ นะ ขึ้น dc กระพริบกิ้งกล่องกิ้งกล่อง เป็นยังไง ฝาสองชั้นนะอันนี้ฝาสองชั้นนะ กิ้งกล่องกิ้งกล่องไม่ทำงานนะ ถังซักไม่หมุนไม่ไม่ปั่นซ้ายไม่ปั่นขวานะนิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ หน้าปัดขึ้น dc นะ ขึ้นคำว่า dc นะ คำว่า dc กระพริบนะ อันนี้เป็นลักษณะ error code นะ เขาเรียก error code นะ dc นะ หมายความว่า door close นะให้ปิดประตูเนี่ยเนี่ยนะให้ปิดฝานะ เราก็ปิดฝาแล้วนะเนี่ย เนี่ยนะเห็นไหม แล้วก็ปิดฝาเครื่องซักผ้าแล้วนะปิดแล้วแต่ก็ยังไม่ทำงานนะมันก็ยังขึ้นว่า dc นะ ยังแจ้งเตือนว่าให้ปิดประตูให้ปิดฝานะ door close dc นะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะวิธีตรวจสอบนะเราจะทดสอบด้วยการใช้แม่เหล็กนะ ด้วยการใช้แม่เหล็ก เอาแม่เหล็กมาวางที่ทดสอบนะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์สวิตช์ประตูนะ เซ็นเซอร์สวิตช์ประตูเครื่องซักผ้านะฝาฝาเครื่องซักผ้านะ เซ็นเซอร์ฝาเครื่องซักผ้ามันต้องใช้แม่เหล็กนะมันล่อนะ ใช้แม่เหล็กมันล่อ นะ ใช้แม่เหล็กมันล่อนะ ก็ยังไม่ได้ก็ยังขึ้น dc นะเนี่ยนะ แม่เหล็กนี่วนรอบถังแล้วนะเนี่ยนะ อยู่ตรงไหนเนี่ยรีดสวิตช์ นะก็ยังขึ้น dc อยู่นะยังขึ้น dc อยู่
ลุงคะดูไอ้นี่ให้หนูหน่อย
ครับ อ้าวนะเราก็ได้ทดสอบนะเอาแม่เหล็กมา เอาแม่เหล็กมาล่อแล้วนะแม่เหล็กมาล่อแล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะ นะก็ยังขึ้น error code dc อยู่นะยังขึ้น error code dc อยู่โอเคเดี๋ยวปิดก่อนนะปิดก่อนปิดก่อน เอาละนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าสาเหตุที่ขึ้น dc นะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะ ปิดสวิตช์ที่เครื่องแล้วนะโอเคต่อไปนะก่อนอื่นนะ เราก็ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กกันนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ อย่าเล่นกับไฟเชียวนะ <laughs> มองไม่เห็นนะ อันตรายนะอันตรายอันตรายนะโอเคนะต่อไปนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาครอบฝาครอบวาล์วน้ำเข้าเนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่ด้านนี้นะ นะมันจะมีสายไฟอยู่เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดเปิดมาเช็คกันนะเช็คสายไฟกัน นะก่อนอื่นนะมันจะมีมีน็อตทั้งหมดหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก นะมีน็อตหกตัวนะขันออกมานะขันออกมา เอาละนะเราก็ถอดน็อตออกหมดแล้วนะหกตัวนะทั้งหมดหกตัวนะถอดออกหมดแล้วนะถอดออกหมดแล้วโอเคแล้วก็เปิดออกมานะเปิดออกมา อืมนะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปนะ อันนี้เป็นแผงนะแผงควบคุมนะ เนี่ยนะ อันนี้เป็นแผงควบคุมนะแผงควบคุมเราก็ถอดออกด้วยนะ ถอดออกด้วยนะถอดออกด้วยเพื่อความสะดวกในการซ่อมนะ นะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะเดี๋ยวเราจะถอดออกด้วยมันไม่มีน็อตยึดหรอกนะ นะ นะมันไม่มีน็อตยึดนะไม่มีน็อตยึดมันเป็นเขี้ยวล็อกเฉยๆนะเนี่ย นะ นะเป็นเขี้ยวล็อกเฉยๆนะเราก็ใช้งัดเอานะค่อยๆงัดนะค่อยๆงัด เนี่ยนะ มันเป็นเขี้ยวล็อก อืม อืมออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วนะ อืม นะแล้วก็เปิดฝานะแผงนะ หน้าปัดนะแผงควบคุมนะเราเปิดออกมาแล้วนะอันนี้เป็นบอร์ดควบคุมนะเป็นบอร์ดควบคุมนะโอเคดูเซ โอ้ยนะ เนี่ยนะหนูกัดหมดแล้วนี่นะ หนูกัดสายไฟขาดหมดเลยเนี่ยโอ้โห นะ นะหนูกัดสายไฟนะหนูกัดสายไฟขาดหมดเลยเนี่ยนะ นะ อันนี้ pressure switch โอ้นะ pressure switch หนูก็แทะขาดหมดเลยเนี่ยนะ นะหมดสภาพเลยหนู หนูแทะขาดหมดสภาพเลยนะเนี่ยนะต้อง เบิกอะไรมาเปลี่ยนแล้วนะเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะ นะ pressure switch นะเสียนะหนูกัดขาดหมดเลยทำลายหมดเลยเนี่ยนะ หนูกัดขาดหมดเลยหนูกัดขาดหมดเลยนะนี่ นะทองแดงโผล่เลย นะ นี่ นะ นะเนี่ยนะหนูกัดสายขาดหมดเลยนะ เนี่ย นะ หนูกัดสายไฟขาดหมดเลยเนี่ยหลายเส้นเลยนะเนี่ย กัดขาดหลายเส้นเลยนะนี่ก็ขาด นะ นี่ก็ขาดนะนี่ก็ขาด นี่ก็ขาดนะนี่เซ็นเซอร์สวิตช์นะนี่นี่เนี่ยนะ นะตัวนี้เซ็นเซอร์สวิตช์กัดขาดโคนเลยนะ อ่า กัดซ็อกเก็ตขาดเลยนะไม่เหลือเลย ไม่เหลือต่อต่อแต่แต่เลยนะต่อต่อแต่แต่ก็ไม่เหลือนะ ต่อต่อแต่แต่ก็ไม่เหลือเลยไม่เหลือไว้ให้เลยนะหมดนะกัดยันโคนเลยนะ เอ้ยกัดยันโคนเลย อืมนะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะต้องมาต่อสายไฟก่อนนะ มา wiring นะ wiring สายไฟใหม่นะต้อง wiring สายไฟก่อนนะ wiring สายไฟก่อนแล้วค่อยมาตรวจสอบอาการกันนะเพราะตอนนี้ยังตรวจไม่ได้หรอกเนี่ยเพราะสายมันขาดหมดเลยเนี่ยนะ สายขาดหมดเลยนะเดี๋ยวเราต้อง wiring สายไฟก่อนนะเดี๋ยวช่างทวีปจะ wiring ก่อน วิธี wiring นะก็เอาสีเดียวกันเข้าสีเดียวกันนะนะเหลืองเข้าเหลืองนะ ส้มเข้าส้มนะ เหลืองเข้าเหลืองส้มเข้าส้มขาวเข้าขาวนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะ wiring ก่อนนะ นะสายเหลืองนะสายเหลือง สายเหลืองออกจากแผงควบคุมนะ นี่นะ สายเหลืองออกจากแผงควบคุมนะอันนี้เป็นสายไฟนะ สายเหลืองนี่เป็นเส้นไฟนะเป็นเส้น common นะ ออกจากนี้นะออกจากนี้มานี่นะ นะ มานี่มานี่นี่สายเหลืองนี่นะ ออกจากแผงควบคุมมานี่นะมานี่ มานี่นี่มานี่มานี่ นะ มานี่มานี่มาเข้าซ็อกเก็ตสีขาวนี่นะ เข้าซ็อกเก็ตสีขาวนี่แล้วก็ ออกดำนะ ออกดำขาวนะลงล่างนี่มุดลงล่างนี่นะ ลงล่างไปมอเตอร์นะนะไปมอเตอร์ซักนะไปมอเตอร์ซักแล้วก็ไปมอเตอร์เดินน้ำนะ ไปมอเตอร์เดินน้ำนะ สีเหลืองนี่นะ มาเข้านี่แล้วก็ออกเหลืองนะเหลืองออกนี่แล้วก็มานะ มาเข้า solenoid น้ำนะนี่นี่นี่อันนี้มันขาดไปเนี่ย solenoid น้ำมีสามตัวนะ solenoid น้ำมีสามตัวนะ มาเข้าเข้าตัวนี้นะเข้าตัวนี้แล้วก็ออกมานี่ นะสีเหลืองเหมือนกันนะออกมานี่นะ ออกมานี่มานี่แล้วก็ออกมานี่มานี่นี่มันพ่วงกันนะ พ่วงกันนะต่อแบบอนุกรมนะพ่วงกันนะวาล์วสามตัวเนี่ยนะเป็นเส้นสีเหลืองไฟเข้านะไฟเข้านะสีเหลืองเดี๋ยวเราก็จะต่อนะ ต่อวงจรนะเหลืองเข้าเหลืองไปเลยนะ นะตรงนี้ต่อไม่ได้หนูมันกัดเนี่ยนะหนูมันกัดเดี๋ยวก็จะต่อตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยเป็นรอยหนูกัดพอดีเลยตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะต่อตรงนี้เลยนะ เนี่ยต่อตรงนี้เลยนะต่อตรงนี้เลย นะ นะโอเคนะอันนี้เราก็ต่อแล้วนะมานี่ มานี่มาเข้านี่ออกนี่ เอาแล้วนะสายสีเหลืองก็เสร็จแล้วนะ สายสีเหลืองนะสายสีเหลืองเสร็จแล้วนะ นะเราต่อเรียบร้อยแล้วนะต่อวงจรเรียบร้อยแล้ว ต่อไป อันนี้เป็น pressure switch นะ pressure switch pressure switch สีส้มเข้าสีส้มไปเลยนะ ตะกั่วไล้นะจะได้แน่นนะ นะตะกั่วไล้ซะหน่อยนะตะกั่วไล้ซะหน่อยจะได้แน่นนะจะได้แน่น โอเคนะ นะส่วนน้ำเงินกับขาวนะ น้ำเงินกับขาวน้ำเงินกับขาวก็ไปเข้า limit switch นะอ่าสวิตช์แม่เหล็กนะนี่นะ นี่นะมาเข้านี่นะ มาเข้าสวิตช์แม่เหล็กตรงนี้นะสวิตช์ฝาถังนะสวิตช์ฝาถัง นะมาเข้าต่อตรงนี้นะเดี๋ยวสายมันสั้นนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะต่อสายให้ยาวหน่อยนะ มันสั้นนะสั้นเดี๋ยวต่อต่อให้ยาวหน่อยนะต่อให้ยาว เอานะ เหลือน้ำเงินนะน้ำเงินกับขาวนะเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันสั้นนะ ต่อน้ำเงินกับขาวแล้วนะน้ำเงินขาวออกจากบอร์ดนะ เนี่ยนะออกจากบอร์ดนะ เป็นไฟเลี้ยงนะนี่นะ น้ำเงินขาวนี่ นะ น้ำเงินขาวนะเป็นไฟเลี้ยงเป็นไฟไปเลี้ยง อ่าสวิตช์ฝาถังนะ สวิตช์ฝาถังนะเป็นไฟไปเลี้ยงสวิตช์ฝาถังสองเส้นนี้นะ อันนี้โดนหนูกัดขาดไปเห็นไหม ขาดด้วนไปเลยนะ นี่ นะ ขาดด้วนไปเลยเดี๋ยวเราก็จะ ต่อตรงนี้เลยนะเนี่ยนะ เนี่ยต่อตรงนี้เลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะ เฉือนสายไฟนะปอกนะ ปอกสายไฟแล้วต่อไปเลยนะปอกสายไฟแล้วต่อไปเลยนะตรงนี้ต่อไม่ได้นะมันขาดด้วนไปเลยนะ นะเราก็ปอกสายเสร็จแล้วนะนะปอกสายนะ ปอกให้มันเยื้องๆกันหน่อยนะเยื้องๆกันหน่อยนะกันมันมาช็อตกัน กันช็อตนะกันช็อตนะถ้าเราพันเทปไม่ดีนะพันเทปไม่ดีนะถ้ามันมา มันถลอกมาชนกันเนี่ยมันจะช็อตนะแล้วก็ปอกให้มันเยื้องๆกันหน่อยนะเยื้องๆกันหน่อยนะ แล้วเราก็เอา สีน้ำเงินนะใส่เข้าไป สลับกันได้นะน้ำเงินจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะขาวจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา นะสลับได้นะสลับได้ นะสลับกันได้นะ น้ำเงินจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะ นะ ขาว หาอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่ง เอาละนะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขไปที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
เอาละนะเราก็ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ
จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลข
นะ สายไฟต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยจัดให้ระเบียบนะเดี๋ยวเราค่อยจัดอีกทีนะ เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว โอเคนะต่อไปต่อไปนี่ pressure switch นะหนูกัดใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยนะ เนี่ย
ในลำดับต่อไปนะคะ
นะ
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
กัดขาดกระจุย นะ พระพุทธเจ้าบอกหนูไม่มีดีนะหนูไม่มีดี
หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง
นะสัตว์อื่นมีดีแต่หนูไม่มีดีนะอืมพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ท่านพูดเอาไว้นะโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะเปลี่ยน
หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
นะตั้งทวีปเบิกมาแล้ว
มีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
นะของซัมซุงนะของซัมซุง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับ
ให้มาพร้อมสายเลยนะนี่นะเนี่ยนะ นะพร้อมสายเลยเนี่ยนะ ตัวใหม่นี่ให้มาพร้อมสายเลยสาย pressure switch นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะพร้อมสายสายใหม่นะสายเก่าเราออกเลยนะ นะอันนี้สายเก่านะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อันนี้สายเก่านะเดี๋ยวเราออกเลยนะเอาออกเลย
เลขที่ออก
เราใส่ตัวใหม่ไปนะตัวใหม่
สองแปดห้า
ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เอาเข้าที่นะจัดให้เรียบร้อย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วเราก็เสียบซ็อกเก็ตไปเลยนะนี่นะนะเสียบไปเลยนะเสียบไปเลย
เลขที่ออก แปด สาม ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกแปดสาม
เอาละ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้าย
เอาละนะเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ pressure switch เราก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ โอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะสายไฟยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราทดสอบทดลองระบบก่อนนะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราก็มาเก็บสายเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะอันนี้ไว้งี้ก่อนนะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเดี๋ยวใส่แผงก่อนนะใส่แผงควบคุมก่อนนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
นะ เอาละนะ เรียบร้อยนะเรียบร้อย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่
นะ
ได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
โอเคนะ
เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
โอเคนะเราก็ใส่แผงควบคุมไปแล้วนะ
ได้หมายเลขสามค่ะ
นี่นะเราก็ใส่แผงควบคุมไปแล้วนะใส่แผงควบคุมไปแล้วนะ
นางสาวนิตยาพรอุ่นใจ
ส่วนด้านนี้เรายังไม่ต้องปิดนะนะ
ผู้ว่าการนโยบายการจัดซื้อ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทดสอบนะด้านนี้เรายังไม่ต้องปิดนะ
ระหว่างประเทศกรมบัญชีกลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เรายังไม่ต้องปิดเพื่อเพื่อเราจะได้ทดสอบเดี๋ยวทวีปก็จะต่อต่อน้ำตรงนี้นะต่อน้ำเข้านะ เอานะช่างทวีปก็ได้ต่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะต่อน้ำเข้าเครื่องซักผ้าแล้วนะต่อน้ำเข้าเครื่องซักผ้าแล้วนะ เปิดก๊อกน้ำแล้วโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้ว นะดูสิ จะใช้ได้ไหมอ้าวกิ้งกองกิ้งกอง นะกิ้งกองกิ้งกองกดสตาร์ท อ้าว นะชั่งน้ำหนักนะเครื่องกำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะชั่งน้ำหนักอยู่อ่าสี่เจ็ดแล้วนะสี่เจ็ด ดูซิน้ำขึ้นไหมน้ำเข้าไหม อ้าวน้ำเข้านะน้ำเข้าแล้วนี่สัญญาณ ร้องตีดตีดนี่ให้ปิดนะน้ำเข้าแล้วนะ เอาละนะนี่เครื่องก็ทำงานแล้วนะปั่นซักแล้วนะปั่นซักแล้วเนี่ยนะกำลังซักเนี่ยชืดๆเนี่ยนะ ปั่นซักแล้ว นี่ นะปั่นซักแล้วนะแต่เราเปิดฝาลองตีดๆนะ เราต้องปิดฝานะแต่ว่าปั่นซักแล้วช่างทวีปก็ถือโอกาสใส่ผ้าซักไปเลยนะ <laughs> ถือโอกาสนะ โอเคนะ ใช้ได้แล้วนะ เครื่องซักผ้านะก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณมากครับ กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ